บัลลงดอร์ในปีนี้จะต้องเป็นของ นี่ครับผมอุสมันเดมเบเล่เท่านั้นครับผมถึงจะเหมาะสมสำหรับผมแล้วเนี่ย ลามินยามาลราฟินยาหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยไม่ใช่ไม่เหมาะสมนะ แต่บัลลงดอร์ครับเขาวัดกันที่ผลงานส่วนตัวแล้วก็ถ้วยรางวัล ซึ่งรามินยามาลเนี่ย เราตอนเนี้ยเราคิดว่าเจ้าหนูมันเก่งมันเก่งเกินวัยจริงๆนะครับผมแต่ถ้าลองตัดอายุออกล่ะ คุณลองตัดอายุออกเอาผลงานเอาสถิติส่วนตัวแล้วก็เอาถ้วยรางวัลมาเทียบ ผมมองว่า ยังไม่ดีเท่ากับ ลาฟินยาด้วยซ้ำนะเอาจริงๆครับ การช่วยทีมสถิติอะไรลาฟินยาก็ยังดูดีกว่ารามินยามาลด้วยซ้ำแต่ในอนาคตแต่ผมเชื่อว่า ยังไงก็ได้แหละรามินยามาลถ้ารักษามาตรฐานนี้ไปได้นะคือบัลลงดอร์ส่วนใหญ่มันอยู่ที่สเปนอยู่แล้วครับผมไม่เอ็มบัปเป้ก็รามินยามาลในอนาคตนะถ้าให้ผมเดานะ แต่ฤดูกาลนี้ครับผมคนอื่นๆเองก็ฮาคิมมี่หรือว่านูโน่เมนเดสหรือว่าคนอื่น ก็สมควรที่จะได้นะแต่ว่าสำหรับผมแล้วมัน ถ้าวัดกันนะส่วนใหญ่มันเป็นกองหน้าครับมันก็คงเป็นของนี่แหละอุสมานเดมเบเล่ครับปีนี้นะ เป็นนักเตะที่เหมือนจะดับไปแล้วนะกับบาร์ซ่าแต่สุดท้ายปารีสปลุกปั้นขึ้นมาให้แบบโอ้โหเป็นคนสำคัญในเกมรุกในกองหน้าของปารีสได้ถือว่าสุดยอดครับผมแต่เพื่อนๆคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะคว้ารางวัลนี้ไปครองได้ครับผมหรือคิดเห็นต่างยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูจะประกาศผลในคืนวันนี้นะครับผมเริ่มประกาศก็ประมาณนู่นแหละดึกๆครับตีหนึ่งตีสองกว่าจะมาถึงบัลลงดอร์เนี่ยก็ตีสี่ตีห้าครับผมก็รอดูเช้าพรุ่งนี้เลยแล้วกันครับผมว่าจะเป็นใครเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับอุสมานเดมเบเล่